สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง มิเนอร์วินี่ Wisdom นะครับ วิธีป้องกันไม่ให้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในการเทรด สูตรพี่มาร์คมิเนอร์วินี่นะฮะ ผมได้ไอเดียมาจากหนังสือนะครับ ที่ชื่อว่า Momentum Master นะฮะ เล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่แนะนำนะครับ สำหรับ นักเทรดผู้ที่มุ่งมั่นนะฮะ อยากจะเป็นนักเทรดมืออาชีพจริงๆ อยากจะได้กำไรสม่ำเสมอจากการเทรดจริงๆ มองการเทรดเป็นเกมของการพัฒนาตัวเองแล้วก็ เป็นเกมของการสร้างความมั่งคั่งจริงๆนะฮะเล่มนี้แนะนำครับ แต่ถ้าคุณอ่านแล้วไม่ get นะครับ แนะนำว่า เปิดใจนะครับ อ่านอีบุ๊กผมดูนะครับ ผมก็แตกหน่อนะฮะขยายความจากประเด็น ที่เหล่า Market Wizard หรือว่าเหล่า master เขียนนะครับ ผมเอามา ทำความเข้าใจ และเรียนและขยายความให้ เม่าเข้าใจง่ายๆ ในภาษาเม่าคุยกันนะฮะ วันนี้ผมเอาประเด็นที่ นี่เป็นตัวอย่างหนังสือนะที่ N6 เขาปล่อยเอาไว้ ให้โหลดอ่านนะครับ ก็ search ได้เลยนะ ตัวอย่างหนังสือ Momentum Master มันก็จะขึ้นมาครับ Google ได้นะ อย่าบอกนะว่า Google ไม่เป็น ต้องเป็นนะฮะ นักเทรดที่ มีศักยภาพนะครับ Google ได้หาข้อมูลได้เองนะฮะ ถามมัวแต่ถามผมว่าไปไหนไม่ไกลแล้วฮะ มาดูครับ ประเด็นเนี้ย ความจริงมันอยู่ในส่วนของ กิจวัตรประจำวันนะครับ ซึ่งเป็นส่วนแรกเลยนะ ส่วนแรกของเล่มนี้เลยนะ แต่มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือ กิจวัตรประจำวันพี่มาร์กเองอะที่มันเป็นส่วนหนึ่งของการ ป้องกันครับ เป็นกระบวนการนะ ป้องกันไม่ให้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในการเทรด ซึ่งผมว่านักเทรดนักอ่านจำนวนมากนะ ข้ามไป เพราะว่า ผมมั่นใจนะว่าคนอ่าน100 คนนะ จะข้ามช่วงนี้ไปหรอกเขาจะมองหา เคล็ดลับในการ จับจังหวะซื้อจังหวะขายครับนะ น้อยนักที่จะเริ่มต้นสนใจ mindset ว่าเอ้ยเขามีกิจวัตรอะไรความคิดยังไง mindset ไม่ค่อยสนใจครับนะตอนนั้น ประเด็นนี้จึง คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับคนอ่านเล่มนี้ ให้กลับไปอ่านใหม่รอบนะฮะ หนังสือที่เซียนเขียนนะ หนังสือที่สัมภาษณ์เขียนนะครับหนังสือที่สัมภาษณ์เซียนนะฮะ อย่าอ่านรอบเดียวนะแนะนำเลยนะ10ครับ10นะครับ10 ครั้ง10 ครั้ง10 รอบขึ้นไปนะ แน่นอนครับประเด็นเนี้ยผมพูดถึงว่า ประเด็นที่เขาสัมภาษณ์พี่มาร์กนะคือเขาบอกว่า กิจวัตรพี่มาร์กเนี่ย ตลอดช่วงเวลา40 ปีของแกนะ ไม่เคยเปลี่ยนเลยแทบไม่เปลี่ยนเลย งานส่วนใหญ่ เสร็จตั้งแต่คืนก่อนหน้า คือเขาจะทำการบ้านหลังจากตลาดปิดฮะตอนกลางคืนจบเลยฮะ ย้ำนะครับว่าหลังตลาดปิดพี่มาร์คทำการบ้านคัดหุ้นเตรียมตัวทุกอย่าง เกือบ 100% นั่นนะ เมื่อตลาดเปิดครับในวันรุ่งขึ้น แกก็รู้แล้วว่าหุ้นตัวที่สนใจนั้น อยู่ในระดับราคาไหนบ้าง 8:30 เปิดหน้าจอเทรดเลย สิ่งแรกทำคือว่าตรวจสอบข่าวต่าง และข่าวผลประกอบการที่อาจส่งผลหุ้นตัวที่เขาถืออยู่ครับ และคอยสังเกตตลาดฟิวเจอร์ครับในช่วงก่อนตลาดหุ้นเปิดทำการด้วย เพื่อประเมินว่าวันนี้หุ้นน่าจะเปิดบวกหรือลบ หลังจากนั้น เขาก็จะดูหุ้นที่ถืออยู่ ทำการปรับจุดตัดขาดทุนของแต่ละตัว และตั้งเตือนเอาไว้ และจะมีการตั้งเสียงเตือนครับ alert นะเวลาที่หุ้นตัวที่สนใจนั้นเริ่มขยับเข้าใกล้ จุดซื้อของตัวเองครับ รวมถึงเตือนเวลาที่ราคาหุ้นตกลงมา ใกล้จุดตัดขาดทุนตัวเองด้วยนี่ครับ ผมว่า แค่นี้นะฮะ แค่พารากราฟเดียวเนี่ย มือใหม่จะได้แนวทางเลยครับว่าต้องทำอะไรต่อไปในการเทรดนะ ถ้าคุณคิด และทำ เหมือนเซียนเขาทำนะครับ ตลาด หรือธรรมชาตินั้น มีความเป็นกลางมันแฟร์มากพอครับ ถ้าคุณทำเหมือนเซียน ผลลัพธ์ คุณก็จะได้แบบเซียนเหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับ ทำการบ้านนะครับ ตลาดปิด ทำการบ้าน รีวิวหุ้น ที่ถืออยู่ คัดหุ้นที่น่าสนใจ ตั้ง alert เอาไว้ ทำแบบนี้ ทุกวัน เป็นกิจวัตร ถ้าคุณทำตัวเหมือนเซียน คิดและทำเหมือนเซียน ธรรมชาติ แฟร์มากพอที่จะให้ผลงาน ให้ผลตอบแทน เหมือนเซียน ต่อมาครับพี่มาว่า หลังจากที่ ทุกสิ่งที่เขาทำนะ จะผ่านการวางแผนล่วงหน้าหมดแล้ว เพราะว่า เขาไม่ชอบให้เกิดอะไรแบบไม่คาดคิด ดังนั้นจะพยายามวางแผนเอาไว้ครอบคลุมทุกสถานการณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่ว่าจะไม่เกิดภาวะตกตะลึง จนทำอะไรไม่ถูก เวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดไว้ และผมจะวางแผนพวกนี้ไว้นอกเวลาทำการ เพื่อไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะในเวลาที่คุณกำลังเทรดอยู่นั้นสิ่งต่างเกิดขึ้น มักส่งผลกับอารมณ์เราได้มาก เพราะฉะนั้น ยิ่งคุณสามารถวางแผนล่วงหน้าได้มากเท่าไหร่ เวลาที่คุณถูกกดดันในช่วงตลาดเปิด การลงมือเทรดก็ยิ่งง่ายขึ้นด้วยการทำตามแผนที่วางไว้นี่ครับ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับป้องกันนะไม่ให้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในการเทรดนะครับคืออะไรครับ การวางแผนล่วงหน้าครับโดยเฉพาะ คิดถึงนะฮะ สิ่งที่ น่าจะเกิดขึ้น A B C D ครับ คิดให้ทุก หน้าที่มันจะเกิดขึ้นครับนะฮะ สถานการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ คิดเอาไว้ล่วงหน้าครับ พอคิดไว้ล่วงหน้านะแบบเนี้ย ง่ายเลยครับเพราะว่าวางแผนล่วงหน้าหมดแล้ว พอคุณวางแผนล่วงหน้าหมดแล้วเนี่ย เวลาเจอ เหตุการณ์จริงครับที่มันเลวร้ายนะซึ่ง บังเอิญเหลือเกินที่คุณคิดล่วงหน้าแล้วว่ามันมีโอกาสเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คุณจะไม่ตระหนกตกใจครับ พอคุณไม่ตกใจเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าคุณต้องทำอะไรเนี่ย อารมณ์ไม่มาเกี่ยวข้องครับ คุณแค่ทำตามแผนครับนี่ครับ นี่เป็น mindset ที่น่าจะ ให้คำตอบกับมือใหม่หลายคนนะที่ว่าทำไม ฉันยังคงเทรดตามอารมณ์อยู่ กลับไป ทำตามพี่มาร์คบอกนะเพื่อว่า วางแผนล่วงหน้าซะ วางแผนล่วงหน้าคิดว่า จากนี้ไปวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้ว คุณจะรับมือมันยังไง คิดทุกหน้าทุกเหลี่ยมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ก่อนครับแล้วก็ วางแผนรับมือไว้ซะ พอเกิด อะไรขึ้นมานะครับ คุณจะสามารถรับมือกับมันได้โดยไม่ตกใจครับ โดยไม่ตกใจดังนั้นเนี่ยผมว่าประเด็นเนี่ย โคตรสำคัญเลย มีประโยชน์มากสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับที่ ยังคงเทรดตามอารมณ์อยู่ เข้าใจไหมครับว่าทำไมคุณเทรดตามอารมณ์เพราะว่า เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคาดการเอาไว้ล่วงหน้า แล้วคุณไม่มีแผนรองรับมันไง ถ้าคุณมีการคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นที่คุณวางแผนรองรับนะ การตอบสนองตามอารมณ์ไม่เกิดแน่นอนฮะ ประเด็นนี้ผมนึกถึงสิ่งที่สโตอิกเขาพูดถึงนะผมเขียนในสโตอิกศาสตร์นะครับคือ เขาเรียกว่าจินตภาพแง่ลบล่วงหน้านะฮะ คิดถึงสิ่งที่เลวร้ายล่วงหน้า worst case ไว้ครับว่ามีอะไรบ้าง แล้ว วางแผนรับมือมันไว้ซะ เมื่อคุณเจอเหตุการณ์นั้นฮะคุณจะ เผชิญหน้ากับมันอย่างสง่างามครับ ไม่แพนิค ไม่เสียจริตครับและคุณจะผ่านไปได้อย่างงดงามครับนี่ครับ นี่เป็น mindset ที่ผมมองว่า ถ้าคุณอยากจะ เทรดนะครับ โดยที่ลดผลกระทบจากการตัดสินใจทางอารมณ์นะ ลองเอาไปคิดต่อดูแล้วก็แนะนำนะครับ อีบุ๊กที่ชื่อว่า สโตอิกศาสตร์นะครับ มีขายเป็นอีบุ๊กเท่านั้นนะครับที่แอปเมฆมาร์เก็ตนะครับ อ่านดูครับ รับรองว่าคุณจะได้ mindset สำคัญ ในการรับมือความผันผวนและความไม่แน่นอนครับ กำไรเย็นใจ แม้อยู่ในเกมที่ไม่แน่นอนนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ